สวัสดีครับ ในคลิปนี้มาดูระบบ PimBill กันนะครับ เห็นหน้าตาแบบฟอร์มก็คงเดาได้ไม่ยากว่าระบบนี้เอาไว้ใช้ทำอะไร ผมได้ไอเดียนี้มาจากเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่ร้านขายอะไหล่รถยนต์นะครับ เวลาเขาออกบิลให้กับลูกค้าเนี่ยเขาจะเขียนบิลเงินสด เขียนด้วยมือ ซึ่งก็ต้องมานั่งหาราคาว่าอะไรตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่ แล้วก็ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขบวกราคาอีก ซึ่งมันทั้งช้า แล้วก็หลังเลิกงานก็ต้องมานั่งบวกเลขอีกอยู่ดีนะครับ ว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่ ผมก็ทักไปว่าทำไมไม่หาระบบ พี โอ เอส มาใช้ เขาก็บอกว่ามันยุ่งยาก มันต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือกลัวสรรพากรมาตรวจครับ ร้านอื่นๆที่ผมไปซื้อของเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้กันเยอะครับ ออกบิลเงินสดเขียนด้วยมือ ทั้งหมดก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้ครับ อย่างน้อยถ้าจะออกบิลเนี่ยก็ให้มันเร็วหน่อย แล้วก็สามารถบันทึกว่าขายอะไรไปมั่ง สามารถออก report สรุปยอดขายได้สักหน่อยก็ยังดี โอเค มาลุยกันเลย ก่อนอื่นให้เปิดลิงก์นี้ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ที่หน้าเว็บหรือที่ใต้คลิปให้นะครับ มันเป็นลิงก์ไปยังแชร์โฟลเดอร์ใน Google Drive ที่ผมแชร์ไฟล์ไว้ให้ เดี๋ยวผมจะเปิดลิงก์นี้ด้วยอีกบัญชีหนึ่ง เป็นบัญชีที่ผมเตรียมไว้สำหรับทดสอบโดยเฉพาะเลยนะครับ จะได้เหมือนกับทุกคนที่ต้อง Copy ไฟล์ไปที่ Drive ของตัวเองอ่าพอเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเห็นว่ามีอยู่หนึ่งไฟล์นะครับ ให้เราเปิดขึ้นมาเลย จะเห็นว่าไฟล์นี้เนี่ย View Only นะครับ ดูได้อย่างเดียว ให้เรา Copy ไฟล์เนี้ยไปยัง Google Drive ของตัวเอง ไปที่ไฟล์ Make a Copy มีกรอบเตือนสีเหลืองๆตัวนี้บ่งบอกว่าในไฟล์ Google Sheet ตัวนี้มีสคริปต์ฝังอยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นสคริปต์ที่ผมเขียนมาให้แหละ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Make a Copy ครับ เมื่อ Copy ไฟล์มาแล้วให้ดูที่เมนู พี โอ อี พิมพ์บิลนะครับ เป็นเมนูที่ผมสร้างไว้ให้ ก็ให้เราเลือกที่คำสั่งเปิด sidebar การใช้งานครั้งแรกเราก็จะต้องทำ Authorization ก่อนนะครับ เป็นการอนุญาตให้โค้ดมันทำงาน เราก็คลิก Continue แล้วก็ทำตามขั้นตอนไป เลือกบัญชี Google คลิกที่ Advanced เลื่อนมาด้านล่างสุดนะครับ คลิกที่ Go to ตัวนี้เป็นชื่อโปรเจกต์เลื่อนมาด้านล่างนะครับ คลิกที่ Allow อ่าเรียบร้อย เปิด sidebar อีกทีนะครับ การใช้งานระบบ พี โอ อี พิมพ์บิลเนี่ย เราจะเรียกใช้คำสั่งจากเมนูก็ได้นะครับ หรือจะคลิกปุ่มที่ sidebar ก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ยชอบใช้ปุ่มที่ sidebar มากกว่า เพราะว่าถ้าใช้คำสั่งจากเมนูเนี่ย มันจะมีตัวบอกว่าสคริปต์กำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ไปที่คำสั่งล้างฟอร์มแล้วกัน ตัวนี้นะครับแจ้งว่าสคริปต์กำลังทำงานอยู่ ผมว่ามันน่ารำคาญ ก็เลยไม่ค่อยชอบใช้ แล้วก็เมนูเนี่ยมันคลิกยากด้วยนะครับ มันต้องกดสองทีอะไรประมาณนี้ ก็กด no ไป ทีนี้มาดูปุ่มที่ sidebar บ้าง คลิกที่ล้างฟอร์มเหมือนกัน เห็นไหมครับว่ามันจะไม่มีตัวบอกว่าสคริปต์กำลังทำงาน แล้วมันก็คลิกง่ายกว่านะครับ ผมก็คลิก no ไป โอเค เราก็พร้อมแล้ว แต่ก่อนจะไปต่อผมขออธิบายภาพรวมของระบบพิมพ์บิลนี้ก่อนนะครับ ระบบพิมพ์บิลที่ผมตั้งใจจะทำมีอยู่สี่แบบด้วยกัน ตามนี้เลย เรียงจากง่ายไปยากครับ ในตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะทำโปรเจกต์นี้ขายครับ ให้เอาไปใช้งาน ให้เอาโค้ดไปศึกษาอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่คิดไปคิดมาเนี่ยผมก็แจกเป็นประจำอยู่แล้ว ก็เลยเปลี่ยนขอขายในราคาตามใจผู้ใช้ดีกว่าครับ ก็คือเอาไปใช้งานก่อนได้เลยครับ นั่นก็คือซื้อผมในราคาศูนย์บาท หลังจากนั้นใครอยากจะซื้อมากก็ศูนย์บาท ก็โอนมาให้ผมทีหลังได้ ร้อย สองร้อย พัน สองพัน ก็แล้วแต่นะครับ คลิกดูรายละเอียดได้ที่ปุ่มนี้เกี่ยวกับผู้พัฒนา ผมจะได้นำมาเป็นทุนในการทำโปรเจกต์อื่นๆต่อไป เดี๋ยวมาดูภาพรวมของระบบพิมพ์บิลทั้งสี่แบบกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะดูการใช้งาน ตัวนี้ตัวที่เอามาแจกเนี่ยนะครับ เป็นตัว normal ก็ใช้เทคนิคการเขียนโค้ดแบบปกติ แต่แบบปกติเนี่ยก็เขียนมาจากประสบการณ์อันโชกโชนที่ทำงานให้กับลูกค้านี่แหละครับ ในโค้ดมีอะไรให้เรียนรู้ได้มากมายเลยนะครับ ลองไปศึกษากันดู ก็ไปที่เมนู extension Apps Script ผมจัดเรียงโค้ดไว้ให้เป็นหมวดหมู่แล้วนะครับ ลองไปศึกษากันดู ผมไม่มีเวลาทำ tutorial นะครับ แบบที่สองครับ พิมพ์บิลคลาส ตัวนี้การใช้งานเหมือนกับตัว normal ทุกประการครับ แต่เทคนิคที่ใช้เขียนโค้ดเนี่ยใช้คลาสเข้ามาช่วย ซึ่งปกติเนี่ยนะครับ เทคนิคคลาสเนี่ยผมมักจะใช้ใน JavaScript มันเหมาะกับการทำอะไรซ้ำๆ เช่นในเกมเนี่ยก็ใช้สร้างศัตรูหลายๆตัวครับ บินไปบินมาอะไรแบบนั้นนะครับ ผมก็เอาคลาสมาใช้กับ Apps Script ดู โค้ดก็ซับซ้อนขึ้นมานิดหน่อยครับ แต่ว่ามัน work มากเลยนะ โค้ดทั้งหมดเนี่ยมันก็สั้นลงเยอะเลย แล้วการทำงานมันก็เร็วกว่าเดิมนะครับ สามารถ reuse ใช้กับโปรเจกต์อื่นๆได้ง่ายด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบขึ้นมาอีกนะครับ ตัวคลาสนี้ พิมพ์บิลตัวที่สาม พิมพ์บิล เอ พี ไอ แบบ normal กับแบบ class เนี่ยมีข้อจำกัดที่ใช้งานได้ทีละคน สมมุติผมแชร์ไฟล์นี้ให้มาใช้งานกันสามคนนะครับ ทั้งสามคนจะใช้พร้อมกันไม่ได้นะครับ สมมุติว่าผมกำลังเขียนบิลให้กับลูกค้ารายหนึ่งอยู่ คนที่จะใช้ต่อต้องรอจนกว่าผมจะทำเสร็จนะครับ เพราะว่าอยู่ๆมาพิมพ์ซ้อนกันแบบนี้อ่าอ่าผมเขาพิมพ์ ผมพิมพ์ คือมันทับกันไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงใช้งานพร้อมกันไม่ได้ ปกติถ้าจะใช้งานกันหลายคนนะครับ ผมจะทำเป็นแบบเว็บแอปเลย แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการทำแบบเว็บแอปเนี่ยมันจะแพงกว่าตัว normal เนี่ย สองถึงห้า เท่าครับ อันนี้เรื่องจริงผมเสนอราคาลูกค้าแบบนี้เลย แต่ถ้าอยากได้ราคาที่ถูกลงผมก็จะเสนอเป็นแบบ เอ พี ไอ ให้ อ่าดูภาพนี้นะครับ แบบ เอ พี ไอ เนี่ยมันจะแยกหน้าฟอร์มออกมาครับ อันเนี้ยหน้าฟอร์ม sheet form เนี่ยก็คือหน้าฟอร์มแยกออกมาเป็นอยู่หนึ่งไฟล์เลยครับ จะใช้กัน สาม คนก็สร้างมาเลย สาม ไฟล์ แบบนี้นะครับมันจะเหมาะกับเอ่อเช่นร้านอะไรที่มีจุดขาย สาม จุดเลยนะครับ หรือมี สาม สาขาก็ได้นะครับ แยกกันไปเลย ส่วนไฟล์เก็บข้อมูลก็แยกออกมาต่างหากแบบนี้ ฟอร์มไหนจะใช้งานข้อมูลจะเขียนข้อมูลนะครับ ก็ส่ง request มา ส่งคำขอมา ตัว Apps Script ที่เขียนเป็นแบบ เอ พี ไอ ก็จะจัดการตามคำขอให้ จะโหลด จะเขียน จะอัปเดต จะลบข้อมูลนะครับ ก็จะทำให้ตามนั้น จากนั้น เอ พี ไอ ก็จะส่ง response กลับไปที่ฟอร์มครับ จะโหลดก็ส่งข้อมูลกลับไป จะลบก็แจ้งกลับไปว่าลบแล้ว อันนี้ครับคือ PimBill เอ พี ไอ มาดูตัวสุดท้ายตัวที่ สี่ ครับ PimBill Web App ก็ตามชื่อเลยนะครับ หน้าฟอร์มเราก็จะทำเป็นหน้าเว็บหน้าเดียว อ่า เดี๋ยวไปดูภาพกัน เอ่อ ตัวนี้เอ่อ response เขียนผิดนะครับ มี S ตรงนี้ อ่า เพิ่งสังเกตเห็นตอนอัดนี่แหละ โอเคครับ ไปดูภาพของ PimBill Web App กันนะครับ หน้าฟอร์มก็จะทำเป็นหน้าเว็บหน้าเดียวครับ แต่ว่ามันใช้งานกันได้หลายคนนะครับ แต่ว่าตอนเขียน Apps Script ให้เขียนลงข้อมูลเนี่ยต้องมีระบบป้องกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะทำยังไงก็ได้นะครับ มันจะต้องมี service พิเศษที่ชื่อว่า log service ในการเข้าไปจัดการจราจรในการเขียนข้อมูลลงตรงเนี้ยนะครับ หน้าเว็บแอปมันก็จะใส่ลูกเล่นได้เยอะเลยครับ ที่สำคัญนะออกแบบให้ใช้งานกับจอโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ คือสามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยออกบิลได้เลยครับ ไม่ต้องซื้อเครื่องคอมให้เปลืองเงินอีกนะฮะ จะพิมพ์ลงกระดาษแบบไหนก็ได้ครับ เล็กใหญ่ได้หมดแล้วแต่ออกแบบ เอาละครับ นั่นก็คือภาพรวมของระบบพิมพ์บิลทั้ง สี่ แบบที่ตั้งใจจะทำ แต่ไม่รู้ว่าจะทำจนครบไหม หรือบางตัวทำมาแล้วผมอาจจะขายก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาจะตั้งใจจะขายอะไรเนี่ย สุดท้ายแจกฟรีอีกอยู่ดี โอเค เดี๋ยวไปดูการใช้งานระบบพิมพ์บิล normal กันดีกว่าครับ เริ่มจากปุ่มล้างฟอร์ม คลิกเลยครับ แล้วก็คลิก yes ยืนยันไป ฟอร์มก็จะถูกล้างข้อมูลออกไป เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกรอกข้อมูลกันใหม่นะครับ ก่อนอื่นมาที่ปุ่มสร้างเลขที่เอกสารใหม่ ก่อนสร้างเอกสารใหม่นะครับ ให้เราสร้างเลขที่ใหม่กันก่อน คลิก yes นะครับ ยืนยันการสร้างไป อ่าเรียบร้อยนะครับ เลขที่เอกสารตัวนี้จะคำนวณมาจากตัวที่สร้างไว้แล้วในชีต O main นะครับ เปิดดูที่ชีต O main ในคอลัมน์ A นี่นะครับ นี่คือเลขที่เอกสารที่สร้างไว้แล้ว เมื่อเริ่มต้นปีใหม่นะครับ อตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มันก็จะรันเลขข้างหน้าเนี่ยนะครับ หก หลัก พอเริ่มต้นปีใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มต้นนับหนึ่งให้อัตโนมัติ เอาละ ทีนี้มาที่นาม เอาเป็นนายกแล้วกัน มาซื้อ ที่อยู่ก็ไม่ค่อยกรอกกันละครับ ฉะนั้นผมก็ข้ามไป วันที่กดคีย์ลัด Control วอแหวนครับ ก็จะกรอกวันที่วันนี้ลงไป ถัดมารายการสินค้านะครับ ถ้าเราไม่กรอกแล้วเราไปกดบันทึกเอกสารใหม่ อ่ะลองกดดูเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กดยืนยันไป อ่า มันก็จะขึ้น Error มานะครับ แล้วก็จะระบายสีเหลืองลงไป อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะหายไป ผมทำแบบเนี้ยเพื่อบอกว่า เฮ้ย ช่องพวกเนี้ยบังคับกรอกนะ ถ้าไม่กรอกมันก็จะไปให้เซฟ ฉะนั้นมากรอกรายการสินค้าตรงนี้กันก่อน ให้มาค้นหาสินค้าที่ตรงนี้ครับ เอาเป็นปากกา ข้อมูลที่เราไปค้นหาเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ชีต products ตัวนี้ อ่า คอลัมน์รหัสสินค้าเนี่ยเราจะใส่เป็นเลขบาร์โค้ดก็ได้ แต่ว่าคอลัมน์นี้นะครับ รหัสสินค้าเนี่ยจริงๆมันควรทำนะ ควรทำอย่างมากเลย แต่ว่าในโปรเจกต์นี้เนี่ยไม่ได้ใช้ครับ ผมจะบันทึกเป็นชื่อสินค้าเลย เพราะว่าเวลาเราเขียนบิลเงินสดเนี่ยก็เขียนแค่ชื่อสินค้าอยู่แล้วนะครับ ผมใส่รหัสสินค้าไว้นะครับเผื่อสำหรับโปรเจกต์อื่น เช่นพวกสต็อกอย่างเงี้ยครับ ก็มีแผนจะทำต่อจากโปรเจกต์พิมพ์บิลนี่เลยนะครับ ระบบค้นหาเนี่ยไม่ได้ใช้สคริปต์นะครับ ใช้เป็นฟังก์ชัน query ธรรมดา สูตรอยู่ที่เซลล์นี้นะครับ ใครอยากให้ค้นหาด้วยคอลัมน์ไหนก็ไปแก้เอานะครับ ตอนนี้ผมตั้งให้ค้นหาด้วยรหัสสินค้ากับชื่อสินค้านะครับสองคอลัมน์ เจอสินค้าแล้วคราวนี้ผมจะ Copy เอาเป็น สาม ตัวนี้ละกัน Copy แบบข้ามแถวนะครับ กด Ctrl C ธรรมดา คลิกตรงแถวแรกกด Ctrl Shift V นะครับ เพื่อจะวางเฉพาะข้อมูลไม่เอารูปแบบมาวางด้วยนะครับ ผมตั้งตรงนี้ไว้เป็นสีน้ำเงิน จากนั้นนะครับเราก็ใส่จำนวนเอาเป็นปากกาแดงหกแท่ง ปากกาเขียวเจ็ดแท่ง อันนี้อันนี้เป็นโหล เอาเป็นสองโหล อ่า จากนั้นนะครับเราก็ต้องมาใส่สูตรพวกนี้นะอ่าใส่บาทใส่จำนวนเงิน แต่ว่าผมทำเครื่องมือไว้ให้แล้วอ่าคลิกที่ปุ่มสร้างสูตรเลย อ่ามันก็จะใส่สูตรให้นะครับ มีตรงนี้อ่าตรงนี้แล้วก็คำนวณรวมตรงนี้ แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นภาษาไทยกี่บาท สุดท้ายครับ กรอกชื่อผู้รับลงไปวสันต์ ผู้รับเงิน กรอกเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็เซฟ คลิกที่ปุ่มบันทึกเอกสารใหม่ คลิก yes ยืนยันไปนะครับ อ่าเรียบร้อย บันทึกเอกสารใหม่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าผมคลิกที่ปุ่มบันทึกเอกสารใหม่ซ้ำ มาทดสอบกัน มันจะแจ้งเป็น error นะครับ เพราะว่าเอกสารเลขที่นี้มันบันทึกไปแล้วนะครับ มันจะบันทึกซ้ำไม่ได้ ถ้าเราจะมีการแก้ไขข้อมูลนะครับ เราจะใช้การอัปเดตเอกสารแทนอ่าเดี๋ยวผมทดสอบเพิ่มสินค้าไปอีกหนึ่งตัว มันก็จะมีการคำนวณตัวเลขใหม่นะครับ เราจะใช้การอัปเดตเอกสาร อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ามีการแก้ไขเอกสารตรงไหนก็ตามแต่นะครับ เราจะใช้การอัปเดตแทน เราจะไม่ใช้บันทึกเอกสารใหม่ ทีนี้มาดูการบันทึกข้อมูลครับ ผมจะแยกเก็บข้อมูลเป็นสองชีตก็คือหนึ่งบิลเนี่ยเวลาบันทึกเก็บข้อมูลเนี่ยผมจะแยกเก็บเป็นสองชีตครับ ชีตแรก O-main O-main เนี่ยเป็นเหมือนกับสรุปบิลนะครับ ก็จะบันทึกเลขที่บิลวันที่อะไรที่เป็นเรื่องของการสรุปบิลนะครับ ยอดรวมอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ในคอลัมน์ A เนี่ยเห็นว่าเลขที่บิลมันจะไม่ซ้ำกันเลยอ่าคราวนี้มาดู O detail ครับ อันเนี้ยก็จะเป็นรายละเอียดในบิล เช่นเลขที่บิลที่เพิ่งบันทึกไปเลขที่สามสิบหกเนี่ยครับ มีสี่รายการก็จะตามนี้เลยครับ มีสี่รายการมีปากกาแดงหกแท่งนะ แล้วก็ราคาต่อหน่วยสิบบาทรวมแล้วหกสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ O main จะบันทึกรายละเอียด ข้อมูลของบิลเนี่ยมันก็จะหากันเจอ มันผูกกันด้วยเลขที่บิลเนี่ยแหละครับ เหตุที่ผมแยกเก็บข้อมูลเป็นแบบนี้เพราะว่าก็มาจากประสบการณ์การทำงานให้กับลูกค้าเนี่ยแหละ คือมันลองมาหลายแบบแล้วล่ะ แบบเนี้ยมัน work ที่สุด คือเวลาเราดึงข้อมูลไปทำ report บางครั้งเนี่ย บาง report เนี่ยมันก็จะดึงแค่ O main พอละ บาง report ก็ O detail อย่างเดียว ก็มีน้อยครั้งที่จะดึงสองตัวไปเนี่ย แล้วก็ไปทำ report ครับ มันก็จะช่วยลด load ช่วยลดความซับซ้อนในการทำ report ให้กับเรา ถัดมาครับ ถ้าจะปริ้นหน้านี้ให้กับลูกค้าให้เราคลิกปุ่มเนี้ย ปุ่มลบเนี่ยนะครับ ซ่อนกรอบขวาไปก่อน จากนั้นก็ปริ้นตามปกติครับ คลิกที่ปุ่มเครื่องพิมพ์ตัวนี้ ก็สั่งพิมพ์ตามปกติครับ ก็จะกด cancel ยกเลิกไป ถัดมามาดูการโหลดเอกสารเก่ากลับมาดูนะครับ ให้เรากรอกเลขที่เอกสารที่ต้องการโหลดลงไปนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มโหลดเอกสารได้เลย แต่ว่าผมมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่ทำให้การโหลดเอกสารเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ ก็คือสร้างเป็น dropdown ตรงนี้ ก็คลิกที่ปุ่มสร้าง dropdown เลย มันก็จะ list เลขที่เอกสารที่บันทึกไว้แล้วเนี่ยมาสร้างเป็น dropdown ครับ เดี๋ยวผมจะเลือกโหลดสักตัวหนึ่งเอาเป็นเลขที่ สามสิบ แล้วกัน แล้วก็คลิกที่โหลดเอกสาร อ่าเรียบร้อยครับ ตรงเลขที่เอกสารเนี่ยนะครับ dropdown ก็จะถูกล้างออกไปนะครับ กลายเป็นข้อมูลธรรมดา จากนั้นนะครับเราก็สามารถแก้ไข ลบ แล้วก็อัปเดตเอกสารได้ตามปกติที่เราทำกันนะครับ ถัดมานะครับ เป็นรายงาน สาม ปุ่มนี้ เป็นตัวสร้างรายงานนะครับ ดูปุ่มแรกกันก่อน รายงานยอดขายรายวันคลิกเลย มันก็จะสรุปมาให้ว่าแต่ละวันเนี่ยขายได้กี่บิลครับ แล้วก็รวมทั้งวันเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องมานั่งบวกเองอีกแล้ว ปุ่มที่สอง รายงานยอดขายสินค้าคลิกเลย เนื่องจากเราบันทึกเป็นชื่อสินค้าครับ ไม่ได้บันทึกรหัสสินค้า เราต้องพิมพ์ชื่อหรือบางส่วนของชื่อลงไปนะครับ เหมือนกับการค้นหา แล้วก็เอาชื่อที่เจอน่ะมาสรุปยอดขายนะครับพิมพ์เป็นปากกาแล้วกันกดโอเค ก็จะได้รายงานจำนวน แล้วก็ยอดขายของปากกาแบบต่างๆมา ปุ่มที่สามครับ รายงานการขายสินค้าย้อนหลัง คลิกเลย เราอยากดูย้อนหลังกี่วันก็กรอกลงไปครับ ผมทำไว้สูงสุด สามสิบ วัน ยิ่งย้อนหลังหลายวันเนี่ย มันก็จะยิ่งประมวลผลนาน เป็น เจ็ด แล้วกัน คลิกโอเค เราก็จะได้ว่าวันไหนขายสินค้าอะไรได้จำนวนเท่าไหร่ครับ ยอดขายเท่าไหร่ สุดท้ายการลบเอกสารก็เหมือนกับการโหลดนะครับ อยากลบเอกสารตัวไหนก็กรอกลงไป เดี๋ยวผมก็จะลบเลขที่ สามสิบ นี่แหละ แล้วก็คลิกที่ลบเอกสาร กดยืนยันไปอ่าเรียบร้อยครับ ถ้าเข้าไปดูใน O-Main เนี่ย เอกสารเลขที่ สามสิบ จะไม่มีแล้วนะครับ ทั้งสองชีตเลย O Detail ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ จาก ยี่สิบเก้า โดดข้ามไป สามสิบเอ็ด เลย การใช้งานระบบ PimBill Normal ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุน อยากซื้อระบบนี้ในราคาเท่าไหร่ก็โอนมาได้นะครับ ผมไม่ต้องการจะเปิดรับบริจาคเพราะว่าตัวเองเนี่ยยังทำงานหาเงินได้อยู่แล้วงานก็แน่นมากครับ จนหาเวลามาทำโปรเจกต์แจกฟรีอย่างเงี้ยได้ไม่มาก คือผมเนี่ยทำอะไรแจกฟรีอย่างเงี้ยมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วครับ ไม่ว่าจะหนังสือฟรี โปรเจกต์ฟรีทำมาจนติดนะครับ พอเวลาว่างเนี่ย <laughs> ผมก็จะมาทำอะไรแบบเนี้ยแจกฟรี คือผมมีโปรเจกต์อัดแน่นเต็มหัวเลยนะ อยากแจกให้ทุกคนเอาไปใช้งานแบบจริงจังเลย จะเอาโค้ดไปศึกษาไปแก้ก็ตามสะดวกครับ ฉะนั้นใครอยากซื้อโปรเจกต์นี้ในราคาเท่าไหร่ครับ ตามสะดวกเลยครับ ไม่โอนไม่ว่ากันยินดีให้เอาไปใช้ฟรีครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ